กิมกันแดดทายังไงถึงป้องกันการเกิดฝ้าแสงแดดเนี่ยมีผลยังไงทําไมถึงทาให้เกิดฝ้าไม่อยากมีฝ้าไม่อยากมีกระไม่อยากมีกะแดดจะทํำยังไงเรามาติดตามกันครับสกินอินไซเดอร์ทุกปัญหาผิวมีคําตอบ วันนี้นะครับหมอขอแชร์เคล็ดลับของการทาครีมกันแดดน,นะครับทายังไงถึงป้องก,กันการเกิดฝ้าได้หลายคนนะครับก็ยังสงสัยนะครับแสงแดดเนี่ยมีผลยังไงทําไมถึงทําให้เกิดฝ้านะครับนั่นก็คือการที่แสงแดดนะครับลงมาที่ผิวหนังเราผิวหนังกับเพาเนี่ยก็จะส่งสารสื่อประสารนะครับลงไปที่โรงงานของตัวเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานไซต์นะครับเมลานไซต์เนี่ยก็จะผลิตตัวเม็ดสีขึ้นมาตัวเม็ดสีเนี่ยก็จะปกป้องผิวไว้ทําให้เราเนี่ย ไม่เป็นมาเดงผิวหนังได้ง่ายนั่นเองครับแต่พอโดนแดดไปนานๆเม็ดสีที่เป็นส่วนเกินเนี่ยก็ไม่หายไปนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวหนังเราเริ่มเสื่อมสภาพลงมีความผิดปกติของการสร้างเม็ดสีฟ้าก็จะเริ่มเกิดขึ้น กระก็จะเกิดขึ้นกระแดดก็จะเกิดขึ้นดังนั้นเรามาดูวิธีนะครับในการที่จะทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันไม่ให้มีเม็ดสีส่วนเกินหรือไม่อยากมีฝ้าไม่อยากมีกระไม่อยากมีกระแดดจะทํำยังไงเรามาติดตามกันครับการเลือกกันแดดนะครับที่สามารถป้องกันฝ้านะครับจะต้องถูกต้องถูกความที่ถูกปริมาณถูกคุณภาพและถูกใจนะครับ กรณีที่1นะครับเรื่องของความถูกต้องนะครับกันแดดที่ดีนะครับต้องสามารถกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็ Visible Light หรือว่าแสงที่เรามองเห็นได้นั่นเองครับกรณีที่2นะครับก็คือการทางกิมบนแดดนะครับจะต้องทายอย่างน้อย2ข้อนิ้วมือนะครับอย่างน้อย2 3ถึงครั้งครับ3นะครับก็จะเป็นเรื่องของถูกความถี่นะครับถ้าเราทำงานออฟฟิศธรรมดานะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราสามารถทาได้ห่างกันประมาณสัก4ี่ชั่วโมงก็จะสามารถช่วยลดฝ้าได้แต่ในกรณีที่เราโดนแดดจัดๆแนะนำให้ อย่างน้อยถึง2ชั่วโมงครับข้อที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของถูกคุณภาพนะครับบางทีเนี่ยจากสารกันแดดเองก็ทําให้เกิดการอักเสบได้เองดังนั้นการเลือกสารกันแดดก็จะต้องเลือกสารที่มีแอนตี้ออกซิแดนต์นะครับหรือว่ากันแดดที่มีการลดการอักเสบในตัวและตัวเนื้อจะต้องค่อนข้างสเตเบิลครับข้อที่5นะครับ สำคัญที่สุดกว่าทุกข้อเลยนะครับถ้าเกิดเลือกกันแนดที่ถูกต้องแล้วความถี่ได้แล้วปริมาณเหมาะสมแล้วคุณภาพดีแล้วแต่ไม่ถูกใจนะครับก็จะไม่ได้ทาครีมกันแดดนั่นเองครับเพราะกันแดนดส่วนใหญ่ที่มีคุณภาพที่ดีบางที มากมากๆเลยก็รู้สึกไม่โดนใจมันมากๆเลยก็รู้สึกไม่ต้องใจนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกกันแดดนะครับก็อยากให้เลือกที่ถูกใจครับเพราะว่าจะได้ใช้อย่างต่อเนื่องและใช้เป็นประจําครับทั้งหมดนี้นะครับคือวิธีในการเลือกครีมกันแดดนะครับที่สามารถลดการเกิดฝ้าและป้องกันไม่ให้ฝ้าเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับถ้าชอบเคล็ดลับความรู้ดีๆสําหรับการดูแลผิวฝากกดไลค์กด s u b s c r i b e ให้หมอด้วยนะครับ